ไม่รู้ค่ะ บอเดี๋ยว บอกไปที่เรื่อง
มันจะมีแกง
ไม่พูดที่เรื่องก็เดี๋ยววันนี้เดินทางวันนี้เสร็จจากคอนเสิร์ตนะครับผมก็เราจะไปที่มุกดาหารเพราะว่าอย่างที่เราพูดไปว่าวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันที่12นะครับเราจะจัดงานขึ้นวันที่12นี้ ก็เป็นงาน night party คือเป็นแบบว่างานกลางคืนพี่น้องงานกลางคืน ก็มีการเป่าเค้กมีเชิญแขกมีเชิญ ต่างๆนานา แล้วบัดที่นี่กา จะมีนาริตามีโตเกียวมาน้ำที่เขาเบาๆเนาะที่เราวางแผนไว้เพราะว่าเราอยากให้ลูกทั้งสองมา ปาที่เนียน วันนี้น้องไม่สบายก็คือเพิ่งตื่นมาตอนบ่ายๆนี่แหละแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าโอเคน้องอลิตะไม่สบายทีนี้พอไม่สบายปุ๊บก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนใหม่แต่ว่าผมก็ยังคงไปยโสธรเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะต้อง ไปเยี่ยมลูกแล้วก็ไปหาลูกเหมือนเดิมพรุ่งนี้วันนี้เดินทางเสร็จจากนี่ไปถึงนู่นก็ประมาณ นู่นแหละ9 โมง 10 โมง ก็จะไปหาลูกคือเก่าก็จะไปหาลูกเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ไปนะไปเหมือนเดิมแล้วก็ จะไปรับโตเกียวด้วยแต่ว่างานนี้นาริตาจะได้งดก่อนเพื่อทำการรักษาตัวก่อนเพราะว่านาริตาที่คุณหมอวินิจฉัยออกมาก็คือเป็นโรคอิสุอิสัยอิสุอิสัยคือเป็นสามารถเป็นได้ทุกคน แต่บางคนก็ไม่เป็นอีกบางคนมีวัคซีนก็ไม่เป็นแต่ว่านาริตาอาจจะไม่ได้รับวัคซีนตรงนี้ นาริตาอาจจะไปรับวัคซีนของนี่ก็เลยน่าจะเป็นทีเนี้ย ตอนนี้ทั้งแม่กับป้าเขาก็อาจจะดูแลนาริตะอยู่พอดีผมก็จะเอาโตเกียวไปที่ขอนแก่นด้วยก็ถือว่าช่วยกันดูแลไปในระหว่างที่น้องนาริตะไม่สบายเนาะพี่น้องแล้วก็แบบว่า เห็น FC เราแบบว่า ไปคอมเมนต์ในเรื่องที่ทางที่เชิงลบแบบว่า นั่นนี่นู่นที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะก็คือน้องก็ไม่สบายจริงๆเพราะว่าวันนี้ก็ได้ทำการโทรแล้วโทรศัพท์หากันแล้วแล้วก็ ดูแล้วว่าโอเคลูกเขามันป่วยจริงๆลูกเขาเป็นจริงๆซึ่งน้องก็มีอาการมากก่อนตอนนี้แล้ว อาจจะบังเอิญแต่มันก็บังเอิญจริงๆนะครับผมมันบังเอิญจริงๆก็ไม่อยากให้ดราม่ากันเรื่องนี้เนาะก็อยากให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจน้องนาริตะกันดีกว่า อย่างนี้ดีไหมเราดีกว่าเราจะมาถกเถียงกันเรื่องว่าอันนี้คืออันอื่นก็ว่ากันไปอันอื่นก็ว่าไปตามเคส บอกไปตามเนื้อผ้าไหมเขาคอมเมนต์ไปตามเนื้อผ้าเราคอมเมนต์ไปตามเนื้องานหน้างานแต่ละวันรายวันอัปเดตรายชั่วโมงแต่ตอนนี้น้องเป็นอิสุอิสัยนะเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าวันว่าพี่ตีเป็นหรือว่าสร้างเป็นคือเป็นจริงๆเพราะว่า น้องไม่ได้รับวัคซีนนั่นแหละเพราะว่าปกติเด็กทุกคนต้องรับวัคซีนแต่ว่าอาจจะบ้านหอนเวลาหรือจังใดหรืออาจจะบ้านหอนนัดหรือจังใดกับว่าอย่าง เข้าใจได้อันนี้เขาเข้าใจได้แต่ถามว่าโดยความตั้งใจนะเท่านั้นก็ตั้งใจบักคาคุละเพราะว่าเตรียมของไว้ให้ลูกแล้วเสื้อผ้าอย่างกับ โกกี้ก็ไปช้อปปิ้งมาสั่งมือนี่มันบอสุดฤทธิ์สุดเดียดแล้วไปซื้อไปก็ขึ้นมาหอดกับบ่ได้รับไปมากับพาไปช้อปปิ้งกันเบิ่งเสื้อตัวเกียวนี่ตา ค่าฉีดก็ไปซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วจากบาท ค่าเสีย
30,000
ค่าที่30,000
ค่าซื้อ30,000
สอง
เลือกไปเลือกมากได้แต่2,800 นั่นแหละ ทีนี้ก็เลย มาพูดให้ฟังว่าเราให้กำลังใจกันดีกว่าดีกว่าที่เราจะไปดราม่ากันเดี๋ยวน้องก็คงหายไม่กี่วันน้องก็หายรักษาตัวไปก่อนแต่ส่วนของนายตาเนี่ยคงต้องแอดมินที่โรงพยาบาลไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้เดินทางจากกรุงเทพเนี่ย แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ตกใจอยู่ มื้อเช้าก็ตกใจอยู่ว่าน้องว่าสบายก็แอบตกใจอยู่แต่พ่อโทษไปแล้วก็เข้าใจได้และทำความเข้าใจเป็นอย่างดีในเรื่องการเจ็บป่วยไม่มีใครสามารถลิขิตหรือบังคับหรือขีดเส้นไว้ได้ป่วย สามารถป่วยได้ทันทีเลยเพราะว่าร่างกายของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ป่วยเนี่ยทำทางป่วยไม่ทำทางอะไรดอกพี่น้องหมอเขาตรวจได้อยู่แต่หมอเขาก็มีความตรวจอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วกะแหร่างใจแล้วก็ให้น้องหายไปแต่ว่าโตเกียวจะมาเหมือนเดิมโตเกียวคงจะอยู่กับพ่อยาวๆรอบนี้คงยาวแหละทั้งนั้นนะ ให้ตัวท่านตัดเกือบจะหายดีจนกว่าเราจะ ว่างนั่นแหละ ยาวไปเลยปะตามจริงอ่ะเราจะไปคืนแบบว่าช่วง17 18อะไรอย่างนี้เนาะเราอาจจะยาวไปเพราะว่าเหยียบไปอีกเพราะว่ายังไงนาริตะก็ยัง มีตุ่มมีอะไรอยู่ไม่อยากให้โตเกียวไป
เป็นโรคติดต่อได้ไหมไออีสุกอีใสอ่ะ
ติด
คันเล็กน้อยไกลกันน่าจะบ่ฉีด
แล้วโตเกียวยังเพิ่ง1 ขวบยังไม่ได้ฉีดแน่ๆเลยคิดว่า ยังไม่ได้ฉีดตรงนี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วคงจะได้อยู่กับพ่อยาวอยู่ จนกว่าแบบว่า พ่อจะใกล้ออกงานจริงๆ
ช่วงนี้ก็ว่างอยู่
ช่วงนี้ก็ว่างอยู่เพราะแผนเรามันอันนี้อยู่แต่ว่าตอนแรกจะไปส่งน้องเพราะว่าน้องไปโรงเรียนด้วยนาริตะนะทีนี้พอนาริตะรักษาตัวอยู่กับคุณป้าเขา ก็คงต้องให้โตเกียวอยู่กับพ่อนานๆเพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลนาริตะมากขึ้นจะได้แบ่งเบากันเนาะอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าก็เสียใจอยู่ว่างานเราแบบลูก งานเราอ่ะ งานเราลูกเราอ่ะก็แบบว่าอยากให้มาครบทุกคน อยากให้มาครบทุกคนแต่ว่านี่เหมือนมาอะไร กลับมาเป็นอย่าง ก็แอบผู้เช้านี่ก็เสียใจอยู่ก็ร้องไห้อยู่นะก็ไม่ใช่ว่าร้องไห้เพราะว่า มันอาจจะบังเอิญแบบว่าวาสนาบังเอิญสิเป็นงานเป็นการนะสินะพี่น้องแต่เราเข้าใจได้อันนี้พูดไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าหมายถึงมูลเหตุตัวเราอาจจะเป็นแบบว่าสิ้นเท่าแบบนี้สิ้นเราสิ้นคือ
ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับ แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครนะเข้าใจได้แล้วก็แม่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีในขณะที่ลูกเราป่วย ใครจะไม่รักลูกตัวเองถูกไหมทุกคนต้องรักลูกตัวเองอยู่แล้วอันนี้คืองดไปตำหนิตีเตียใครทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะไม่รักลูกตัวเองนะจ้าพวกเธอ เบงมาแท้ๆใครจะว่าหักลูกเจ้าของมันบออันนี้ก็ต้องว่าในความเป็นจริงเขาก็เห็นอยู่แต่ส่วนอันไหนก็พูดเป็นทีละส่วนอันนี้พูดถึงส่วนวันนี้ อันที่ผ่านมาก็แล้วแต่อันนั้นอันเก่าไม่เกี่ยวกันแต่ว่า อยากให้ FC ทำความเข้าใจไม่อันนี้กันเนาะ ฉีดวัคซีนก็มีโอกาสเป็นได้แต่หายไวขึ้นเหมือนโรคไข้หวัดโควิดนี่แหละ หายปวดใช่แต่ว่าจะย้ำว่าน้องโตเกียวมาเหมือนเดิมนะพรุ่งนี้จะไปรับโตเกียวเพราะว่าคาร์ซีทพร้อมแล้วตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วตั้งงานตาแล้ว ก็จะเป็นเจ้าของบริษัทค่ายเพลงนี่ไงเดี๋ยวจะมาเห็นเคยเห็นโตเกียวยังอ่ะ
ยังเลยค่ะยังไม่เห็น
ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นโตเกียวยังไม่เคย
ในห้างตัวจริงนั่นน่ะอันนี้ตัวปลอม
นาริตะก็ยังไม่เจอ
ไม่ใช่หรอ
ยังค่ะยัง
ขนาดใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิคไม่เคยเจอในห้าง
ยังค่ะยัง
ก็
นะฮะ
เดี๋ยวก็ได้เจอของจริง
ฮะ เดี๋ยวให้เจอของจริง
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ในห้างใหญ่ของจริงจะมาแล้ววันพรุ่งนี้
วันนี้พี่เจนนี่มาทำอะไรคะนี่
เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะมีเรื่องคุยกับเจนนี่เยอะอยู่ว่าเนี่ย
นี่แต่ยันเถอะ
เอา
เจนนี่ไม่ต้องกลัว
อันนี้คือรอบรองห้องดำเหรอ
เออ
ใช
ใช่
่
แถลงเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปแล้วก็เดี๋ยวเจนนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าคนถามมาเยอะอยู่ <coughs> นั่นแหละเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เสร็จจากงานบัวทองเดี๋ยวคุณพ่อแล้วก็ทีมงานรถตู้ก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับผมเพื่อจะไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็ ไปหากำลังใจลูกไปกอดลูกแล้ว ก็จะบอกลูกว่า รอบนี้ไม่ได้ไปนะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วรอบหน้าเราค่อยไปอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวต่างประเทศ
ไม่ได้ คิดว่ารอบนี้คงได้ไปรอบต่อไป
ชดเชยให้นาริตะ
ต่างประเทศเลย รอบนี้เดี๋ยวมันซบพอจบหมอจอเพราะว่าเพิ่งโทษหรือเพิ่งลงคลิปไปว่า เมื่อนี้ก็ไปซื้อชุดให้ลูกไปซื้อเตรียมตัวนานี่วางแผนว่าลูกนาซีมองรับรองลูกนาซีนะ แล้วบัดนี้มันเป็นซีกับเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัยห้ามไม่ได้งดดราม่างดตั้งกระทู้ FC น้องไก่เราก็ให้เข้าใจกันไม่อยากให้เป็น คอยกับว่าอยากว่า อะไรมันบอกเหมาะสมเขาก็อยากบอกอยากเตือนว่ามันไม่ได้นะสินะ
รอพ่อไก่ตื่นก่อนแล้วค่อยโทร
ใช่พ่อไก่ตื่นมาไม่รู้เต็มไปหมดโทรมาเป็น10 สายฉันเลยบอกว่าอ๋อไม่รู้เดี๋ยวดูขอดูก่อนแล้วก็เลยโทรไปก็ให้ดูในคลิปนี่แหละที่ลงให้ดูนั่นแหละในแฟนเพจนั่นแหละว่าเป็นจริงทุกอย่าง